เดือนธันวาคมส่งท้ายปี 2024 เดินทางผ่านไปรวดเร็วนะครับ แค่เพียงเดี๋ยวเดียวเท่านั้นก็ผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์ และเป็น 1 สัปดาห์ที่เกิดอะไรขึ้นหลายอย่างพอสมควรในด้านเรื่องราวฟุตบอล โดยเฉพาะที่เกี่ยวพันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมงานของรูเบน อโมริมที่ผ่านมาแล้ว 4 เกม กับผลลัพธ์ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 นัด แน่นอนว่าผลงานล่าสุดที่เดินทางไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลอันถือเป็นความพ่ายแพ้เกมแรกในการคุมแมนยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมค่อนข้างได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เนื่องมาจากมันคือการแพ้เกมใหญ่นัดแรกและเป็นความพ่ายแพ้ที่ว่ากันตามตรงไม่ได้น่าประหลาดใจอะไร หากแต่สิ่งที่ผู้คนสนใจให้ค่ากันมากกว่าก็คือ เมื่อเจอกับความพ่ายแพ้แล้วแบบนี้รูเบน อโมริมและลูกทีมจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้เร็วแค่ไหนและอย่างไรนั่นต่างหาก โดยบททดสอบต่อไปที่รออยู่ก็คือเกมในคืนวันนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งพวกเขาจะได้กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง และต้องเผชิญหน้ากับทีมคู่แข่งที่มีศักดิ์ศรีเป็นทีมอันดับ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน นั่นก็คือ Nottingham Forest ม้ามืดซึ่งผลงานหักปากกาเซียนมาตลอดหลังผ่าน 14 เกม แต่ถึงแม้อันดับจะสูงกว่าแมนยูไนเต็ดทว่าในแง่ของคะแนนนั้นไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ดังจะเห็นว่าช่องห่างระหว่างทีมเจ้าป่าที่อยู่อันดับ 7 นั้นห่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รั้งอันดับ 13 ก่อนลงแข่งแค่ 3 คะแนนเท่านั้น โดยที่ต้องบอกว่าสัดส่วนคะแนนในระหว่างทีมอันดับ 5 ลงมาถึง 13 นั้น คะแนนห่างกันมากสุดแค่ 4 แต้มเท่านั้น ซึ่งมันมีความหมายว่าพื้นที่ระหว่างอันดับเหล่านี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอในทุกสัปดาห์ที่ผ่านไป ยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่น เกมนัดนี้ของปีศาจแดง หากพวกเขาสามารถเก็บชัยเหนือเจ้าป่าได้สำเร็จ ไม่ว่าผลต่างประตูจะเท่าไหร่ก็ตาม ทีมของรูเบน อโมริมก็มีโอกาสจะขยับขึ้นสูงไปถึงอันดับ 6 ได้เลยทีเดียว ในส่วนของสถิติการพบกันระหว่าง 2 ทีมนับเฉพาะเกมในบ้านของทางแมนยูไนเต็ดปีศาจแดงไม่แพ้ในบ้านให้กับฟอเรสต์มาตั้งแต่ปี 1996 นับเป็นจำนวน 5 เกม แถมทั้ง 5 เกมดังกล่าวนั้นคือชัยชนะทั้งหมดเลยของฝั่งปีศาจแดง แม้ในทางสถิติจะยอดเยี่ยม แต่ก็เป็นเกมที่รูเบน อโมริมและลูกทีมจะไม่สามารถประมาทได้ เนื่องจากอย่างที่บอกครับว่าฤดูกาลนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์คือม้ามืดที่ผลงานหักปากกาเซียน ไม่งั้นคงไม่มีทางจะขึ้นมาอยู่ในส่วนหัวของตารางได้ หลังเข้าเดือนธันวาคมมาขนาดนี้ แม้จะเพิ่งแพ้ให้กับแมนซิตี้มาในเกมล่าสุดของพวกเขาก็ตามในส่วนของเนื้อหาจาก press conference ก่อนเกมคืนนี้จากทางรูเบน อโมริมจะตัวเริ่มต้นที่ข่าวการสูญเสีย บุคลากรคนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร นั่นคือแคทฟิลลิป หรือที่เด็กผีเรียกกันว่าคุณป้าแคท ซึ่งเสียชีวิตลงในวัย 85 ปี โดยคุณป้าแคทนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานอยู่กับสโมสรมายาวนาน 55 ปี หรือก็คือตั้งแต่ปี 1968 ซึ่งยังเป็นยุคที่เซอร์แมตต์บัสบี้ปูชนียกุลซือรุ่นบุกเบิกของสโมสรยังดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมอยู่เลยนะครับ ซึ่งช่วงวันพฤหัสบดีข่าววันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีอดีตนักเตะของปีศาจแดงหลายคน ที่ออกมาแสดงความอาลัยต่อข่าวการสูญเสียครั้งนี้ อาทิเช่นเดวิดเบคแคมเป็นต้น รูเบน อโมริมกล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ใน press conference ล่าสุดว่า เราสัมผัสได้ถึงความเศร้า เป็นวันที่น่าเศร้า ผมเจอกับเธอเมื่อ 7 ปีก่อน เธอเป็นผู้หญิงที่ดูแลแผนกต้อนรับ ผมสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อเธอ เพราะเธอเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้ เธอเป็นมิตร เป็นมืออาชีพ และคอยดูแลเราทุกคนเสมอ ขณะที่ในส่วนของความพร้อมทีมกุนซือชาวโปรตุเกสอัปเดตในส่วนของแนวรับว่า จอห์นนี่ อีแวนยังไม่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีม ส่วนวิกตอร์ ลินเดเลิฟนั้นกลับมาซ้อมทีมได้แล้ว แต่รูเบน อโมริมยืนยันเองว่ายังไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมในคืนวันนี้ บางทีวิกตอร์อาจพร้อมสำหรับเกมนัดถัดไป นั่นคือสิ่งที่อโมริมกล่าวไว้ครับต่อด้วยคำถามที่สื่อถามอโมริมเรื่องความคาดหวังเกี่ยวกับอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าตัวบอกว่ามันน่าเศร้าแต่ก็สะท้อนว่านี่คือลีกที่มีการแข่งขันเข้มข้นระดับสูงแค่ผลการแข่งขันเกมเดียวก็เปลี่ยนอะไรต่างๆไปมากมายสำหรับเราก็คงต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ผมยังรู้สึกเหมือนเดิมเพราะก่อนเกมกับอาร์เซนอลพวกคุณถามกันเรื่องพื้นที่ top four แล้วตอนนี้เรากลับมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่ 13 เราแค่ต้องนิ่งเข้าไว้และทำหน้าที่ในส่วนของเราต่อไปก็เท่านั้นต่อด้วยคำถามจากนักข่าวที่ชงหารูเบน อโมริมว่าผ่านมาแล้ว 4 เกมตอนนี้พอจะบอกได้หรือยังว่าเขามีทีมที่ดีที่สุดที่ต้องใช้งานประจำแบบไหนอย่างไรหรือก็คือพอจะเห็นวี่แววในส่วนของผู้เล่นบ้างหรือยังหลังผ่านมา 4 เกมก็ไม่มากไม่น้อยแต่ใช่เรามีไอเดียจากนั้นเรามีผู้เล่นที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บและเราต้องบริหารจัดการความหนักหน่วงเช่นบรูโน่ เฟอร์นันเดสคุณจะรู้สึกได้ในเกมกับอาร์เซนอลว่าเขาค่อนข้างอ่อนล้าเมื่อถึงตอนจบเกมแต่คุณก็ทราบดีเช่นกันว่าที่สุดแล้วเขาจะฟื้นฟูกลับมาได้เสมอหรือถ้าจะพูดถึงมานูเอล อูกาเต้ผมรู้จักเขามาค่อนข้างนานและเขายังต้องการเวลาอีกสักเล็กน้อยเมื่อถูกถามว่าความพ่ายแพ้เกมแรกให้กับอาร์เซนอลทอดเป็นบทเรียนอะไรกลับมาได้บ้างรูเบน อโมริมกล่าวว่ามันค่อนข้างยากผมคิดว่าเราก็เรียนรู้เหมือนเช่นที่เราเรียนรู้เวลาเราชนะเพราะหลักๆแล้วผมโฟกัสไปที่การทำผลงานมากกว่าเราชนะเกมเอเวอร์ตัน 4-0 แต่ผมก็มองเห็นอะไรที่ผิดพลาดหลายอย่างและแน่นอนว่าก็เห็นเช่นเดียวกันในเกมกับอาร์เซนอลเราต้องการเวลาเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆเราไม่ได้มีเวลามากนักในการซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับคู่แข่งเกมต่อๆไปแต่เมื่อผมเห็นทีมผมคิดว่าเรามีการพัฒนาขึ้นมาในบางแง่มุมเช่นกันต่อด้วยการที่รูเบน อโมริมกล่าวถึงเรื่องของความต่อเนื่องหรือความคงเส้นคงวาสม่ำเสมอที่เป็นปัญหาของทีมมาตลอดหลายยุคกุนซือเขากล่าวว่าถ้าคุณดูที่ปัจจุบันใน1สัปดาห์คุณมีเกมมากถึง3เกมซึ่งมันสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของทีมทัศนคติของทีมและอันดับในตารางคะแนนของทีมผมหมายถึงใน1สัปดาห์นั้นเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างไปหมดและใช่เราต้องการความคงเส้นคงวาและการโฟกัสกับงานฝึกซ้อมแน่นอนว่าผลลัพธ์คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้แต่อย่างน้อยคุณต้องรู้สึกว่าสามารถชนะ3เกมได้เพื่อเห็นถึงช่องว่างในตารางคะแนนนอกจากนี้รูเบน อโมริมยังได้ตอบคำถามที่เกี่ยวกับการทำผลงานเพื่อตอบแทนแฟนๆด้วยว่าผมคิดว่านั่นคือประเด็นสำคัญอยู่แล้วสำหรับเราใน2สัปดาห์และ4เกมที่ผ่านมาคุณจะเข้าใจได้ว่าแฟนบอลแค่ต้องการเห็นความพยายามจากนั้นพวกเขาก็ต้องการชนะเกมหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาชนะเกมพวกเขาก็ต้องการอยากจะเห็นทีมที่มีอำนาจครอบครองเกมเหนือกว่าคู่แข่งมันก็เป็นขั้นตอนที่เราต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ง่ายมากต้องใช้ความพยายามเต็มที่วิ่งขึ้นและวิ่งลงอย่างรู้หน้าที่นั่นคือประเด็นสำคัญสำหรับเราดังนั้นเราจึงต้องโฟกัสไปที่เรื่องนี้เป็นหลักต่อด้วยผู้เล่นที่รู้สึกไว้วางใจที่สุดหลังผ่านมา4เกมคำถามนี้ตัวรูเบน อโมริมไม่ได้เลือกตอบชื่อใครคนใดคนหนึ่งซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ไม่ยากโดยเขาบอกว่าผมเชื่อมั่นวางใจผู้เล่นของผมทุกคนสิ่งที่ผมเข้าใจจากการฝึกซ้อมและการแข่งขันก็คือพวกเขาเล่นได้ดีขึ้นสถานการณ์แบบไหนจะดีกว่าสำหรับใครคนหนึ่งหรืออีกคนผมต้องใกล้ชิดพวกเขาและชมเกมในสนามอย่างที่พวกคุณบอกนั่นแหละไม่ใช่แค่ดูจากทีวีผมเองก็กำลังเรียนรู้เราเองในฐานะทีมงานก็เรียนรู้ได้เร็วมากเกี่ยวกับพวกเขาและสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดจากสัมภาษณ์ก่อนเกมพบกับ Nottingham Forest คืนนี้ของรูเบน อโมริม โดยอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของลิซันโด มาร์ติเนสและคอบบี้เมนู 2ผู้เล่นที่หายไปจากนัดล่าสุดช่วงกลางสัปดาห์ก็ได้รับการยืนยันในขั้นต้นว่า หากไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งคู่น่าจะกลับมามีชื่อในทีมคืนนี้ด้วย เพียงแต่ยังไม่ชัวร์ว่ารูเบน อโมริมจะจัดสรรใช้งานแบบไหนอย่างไร สุดท้ายแล้วคืนนี้จะชนะเสมอหรือแพ้มันก็คือธรรมชาติของการแข่งขันกีฬานะครับในบริบทของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ผิดพลาดและสั่งสมมานานปีแม้จะมีได้รับการแก้ไขไปบ้างในยุคเอริกเทนฮากแต่หลักๆแล้วก็ยังไม่ได้หมดสิ้นไปและรอวันให้รูเบน อโมริมต้องบริหารจัดการต่อไปให้ดีที่สุดเชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงเองก็ทราบดีถึงความเป็นไปของทีมรักและคงไม่ได้มีใครเร่งร้อนอะไรกับรูเบน อโมริมเพราะทุกคนล้วนเข้าใจคำว่านี่คือภารกิจที่ต้องใช้เวลาและต้องใช้เวลาไม่น้อยเลยด้วยก็จะจัดการกับอะไรต่างๆให้เข้าที่เข้าทางและถูกต้องมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ